นี่คือต้นไผ่แก้วของเรา ปลูกไว้หน้าบ้านนะจ๊ะ เพราะว่าเป็นสิริมงคลเนาะ ก็บ่รู้คือกัน ต้นไผ่นี่ก็หมายถึงความสงบร่มเย็นเด้อจ้ะ แต่ว่าใบเพิ่นออกมาเป็นที่เทรนด์กำลังฮิตพอดีนี่ค่ะ ใบไผ่แก้วเพิ่นจะออกด่างๆ นะคะ เป็นสีด่างๆ เห็นบ่ เรียกไผ่แก้ว ลายขีดลายจุดของเพิ่น แนมเบิ่งก็สวยงามสบายตาจ้ะ ไผ่แก้ว ยังบ่ทันได้ตัดแต่ง เพราะว่าฝนมานี่ เพิ่นก็แตกพุ่มใหญ่แล้วเนาะ ปกติแล้วจะบ่ให้พุ่มใหญ่ จะเฮ็ดเป็นพุ่มน้อยๆ จ้ะ แล้วแต่ความเชื่อไผมันเด้อค่ะ อันนี้ เพิ่นว่าคนเกิดราศีนี่เนาะ ให้ปลูกไผ่ไว้หน้าบ้าน บ่แม่นหน้าบ้าน ให้ปลูกไผ่ไว้ทิศเหนือของบ้าน ราศีหยังก็บ่ฮู้ล่ะจ้ะ เกิดเดือนพฤษภาเด้อจ้ะ ให้ปลูกไผ่ไว้หน้าบ้าน ไว้ในทิศเหนือของบ้าน ทำให้บ้านเจริญรุ่งเรือง มีความสงบสุขเนาะจ้ะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ความเชื่อส่วนบุคคล แต่เฮาก็ซื้อมาปลูก เพื่อความสบายใจร่มรื่นของชีวิต สิปลูกกันหลายอย่างค่ะในหน้าบ้าน นี่ก็คือบักนาว มะนาว เป็นหน่วยหลายอยู่เด้อนี่ เก็บไปกินหลายเทื่อแล้วจ้ะ ต้นหน้าบ้านมันเก็บง่ายที่สุด เพราะฉะนั้นมันก็สิบ่เห็นดกท่อต้นหลังบ้านเนาะค่ะ ต้นหลังบ้านเพิ่นจะยังดกอยู่ แต่ว่าหน้าบ้านเพิ่นจะบ่ค่อยเห็นเลยจ้ะ ยังไม่แก่ ก็จะเก็บลูกที่มันจะออกเหลืองๆ แน่จ้ะ มันจะไม่เป็นกัน นี่จ้ะ มะนาว มะนาวน้ำเยอะอยู่เด้อจ้ะนี่ พันธุ์อีหยังล่ะ เพราะว่าเพิ่นเอามาส่งเนาะ เพิ่นสิโละร้านขาย โละร้านขายต้นไม้นะจ๊ะ ก็ซื้อซอยเพิ่น 2,000 ได้ต้นบักนาวมาห้าต้น แล้วก็มีต้นบักม่วง แล้วก็ต้นอีหยังอีกเนาะ ต้นบักม่วงอีกสองต้น แต่ม่วนนั่นตายหมดละค่ะ เหลือแต่บักนาวนี่แหละค่ะ เหลือมะนาว มะนาวนี่ตายต้นหนึ่ง เหลือสี่ต้นจ้ะ คือซอยกันเนาะ เป็นญาติญาติกันนี่แหละค่ะ พอดีเพิ่นเฮ็ดร้านขายต้นไม้ เพิ่นไปบ่ไหวกิจการเพิ่นก็เลย โละโละมาให้ญาติญาติปลูกก็ซื้อซอยกันจ้ะ ค่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังพามาเมืองต้นไผ่นี่ค่ะ ต้นไผ่ เกิดเดือนกุมภาออกเดือนพฤษภาโอ้ยมื้อนี้เป็นหยังเว้าผิดเว้าถูกเนาะจ้ะ นี่แหละค่ะต้นไผ่ไผ่แก้วเพิ่นเอิ้น บ่จำเป็นว่าจะต้องเป็นไผ่แก้วเด้อค่ะสำหรับคนราศีนี่ ไผ่หยังก็ได้ค่ะ แต่ปลูกไว้ทิศเหนือของบ้านเนาะจ้ะ เพราะเอิ้นทิศเหนือของบ้านก็คือเป็นหน้าบ้านพอดีจ้ะ ก็เลยถูกโฉลกกับเพิ่น เนาะจ้ะ ไผ่แก้ว อยากหกแน่จ้ะบ่ทันได้ตัด จริงมันต้องตัดแต่งกว่านี้จ้ะ จ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Nan Ubon ในเด้อจ้ะ บ่กดก็บ่เป็นหยังดอกค่ะขอแต่ให้มึง <laughs> แค่นี้ละจ้าสวัสดีค่ะ